เก็บให้หน่อยพี่
อยากกินในพวก
เซ็ตพัน
ตายเราเก็บเล่นไปก่อนเลยพี่
ไม่เลยเฮียเข้าไม่แม่ง
ชัวร์เลย
เฮ้ย แยกกันมาขวาเฮีย เฮ้ย
ความซ้ายพี่ซ้าย
มาไหมเจอตัวหนึ่งน้อง
เดี๋ยวน้องชาย
เก็บอะไรเก็บเอา กูได้บอก
ทำแล้วเสียวเลยว่ะ
เป็นสไนผมยังอยู่ ไปมีตัว
หยองอย่า
นี่ไง
เดี๋ยวไอ้ล็อก
มีช่องสอง
ไปรู้
พี่ผมครับพี่ผม
ระวังระวัง
ตัวเหรออะไรจ๊ะ ไม่เสียเกียรติ ใช่ไหม
นะ
แทนก๊อฟ
แกสาม
ทำจุดทำจุด
ไม่
ให้ความดีความ
ทั้งคู่แหละ
เฮ้ยใครล้านวะ
ทั้งขาแหละ มันจะได้รู้ไงว่า แทนเรามันโหดเหมือนกันแล้วเว้ยวันนี้ไม่ทัน
ไม่ทันไม่น่าทันเร็วๆเร็ว
ไม่ทันหรอก ดีดี ตัดอีกดิ สวย
คุมไม่อยู่คุมไม่อยู่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวโอ้โหแค่เราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงดิ
พี่ผมไปพี่
เฮ้ยใครก็ได้ยิง
ช้าช้าช้า เล่นแบบ
ตาย
ไม่กลัวกูบอกเลย
ตายอยู่
นี่อ่ะทำไมปอนอยู่ M1
ตายตายตาย ตายอีกตายอีกมา
พี่เต้ดึงมือผมหน่อย
ไม่เป็นไรวะ โอ้โหเกินไป พี่เส้นพันกูแตกมาสองเส้นกูไม่ซีเรียสเลย รู้จักไหมเพื่อแคนตัวเองใช่ไหมเพื่อแคน ไม่ต้องตาย
เจโดดขึ้นไปพี่โดดตั้งเดียวเอง
เห็นไหม
เฮ้ย
เป็นไงก๊อฟน้อง
เบื่อพวก
อย่าไปซีเรียสน้องชาย
ใครยิงโลกกูวะ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ผมเกิดแล้วพี่
โอ้โหฟาร์มากูหายเฮียจบ
ใครตดวะเธอลูกขี้เหรอ ตัวเองเอาลูกไปล้างตูดโอ้โหแล้วกูลงไปยิงแม่งเลยตา
น้ำมันเหมือนกันนะเนี่ย
เทพี่
ทำไส้วะ อะไรลูกโป่ง
พี่รู้จักทหารน้อยปะ
เอ็ม
พี่12มีพันพี่12มีพัน
ไม่รู้อ่ะตอนเนี้ยแคนเราต้องตีอะตอมให้มันแบบไม่ลงเซิร์ฟเลยอ่ะ
ใช่ใช่ต้องตีให้มันจบเดียวเลยพี่
แบบไม่ต้องแล้วอ่ะอย่างเงี้ย
จริง
ใช่ไหมก็
ตัวที่ไปใส่อ่ะตัวที่ไปใส่
พรุ่งนี้สอบขอกำลังใจ
แจ็คหน่อยโปรเทคชาร์จว่ะ
พี่เต้โอ้โห
โอ้โห
โอ้ ยากเนาะขอจบเกมก่อนแล้วกัน
เล่นเลยที่นี่โปรนะ
ถ่ายส่งแอดแบนเลยแคปไปให้แอด
เรียกว่าตัวโปร
เอาเลย
ตาดูอยู่ตาอยู่
มีมาโค้ไม่เกี่ยวมาหลังกระบอกแล้วถึง
ตาอยู่ดูก๊อฟ
เนี่ย
ล็อกคือตัวไหนวะก่อน
ผมเห็นโปรเฟชชั่นอลมาแล้วครับ
ไหนร้อยสักอะไรดันช่วยกันยัดขึ้นมาหน่อย
กว่าผมจะเจอสไนด์แล้วล่ะเอฟเอฟ
ไปถาม
ตั้งโล่วิ่งอีกได้ป่ะพี่
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ไม่มึงถามดิ
เออจริงเมื่อวานมันด่าเราเนาะพี่เนาะพี่ดำเนาะ
เออ
ไม่อยู่ดีมาด่า
จุดเกิด3
ตาอยู่ไหม
เกิด3จุดเกิดเยลลี่3
โอเคโอเคมาให้มันยิงเลยให้มันยิงเลย
ตรงไหนฟอน
ตายตาย
เย้เดี๋ยวมาไปเซเว่นแป๊บนึง
พี่เต้ด้วยพี่ตาพี่เต้ปิดดูอะ
ไม่เป็นไรพี่
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมาพี่เต้ไอ้ใครก็ได้ cover พี่เต้หน่อยดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนไหน ทำไมมันอยู่ไหนวะไอ้ที่ไอวีซ่า
ตายแล้วตายแล้ว
เอาสมอง
ตาย
เอ็ง
มึงไม่เล่นกูไปนะมึงไม่เล่นกูไปนะมึงไม่เล่นกูไป
เล่นดิเล่นดิ
โดนไก่ยิงไอ้เหี้ย
ยอมได้ไงถามจริง เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ปิดรูดิ
ไม่เนี่ยมันเห็นไหมเนี่ย
จริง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 
ไม่รู้กูไม่ดี
จริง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 
จริงพี่จริงจริงจริง
ไอ้หวังอยู่ตู้
ไม่ให้ตังค์มันพี่ตังค์
โอ้ยเรียกออนเจ
ตังเราทั้ง
เออ
โอ้ยเดือนนึงเสียภาษีเท่าไหร่พี่อ่ะ
จริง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 
เฟซกูปิดแล้วกูปิดแล้วกูปิดแล้วพ่อกูโทรมาเลย โอ้ยฟอน
บอกให้มึงแอดเฟซกูมาว่ามันเล่น
เจ็บไอ้เหี้ยหวังไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เยลลี่เกิด
จะไม่209อ่ะ
คนบ้ากูนึกว่าจะท้ามายิง
โอ้กูตายที่หลังเข้าไอ้สัตว์ชั้น2มาเพื่อนฟาร์มาสเรียบร้อย
มันไม่ตายก็ผมยิงหัวเต็มเลยนะฟาร์มาสอ่ะ
มันบางโคบางปั๊มยาไม่เห็นเหรอ
ผมก็ใช้
ตายแล้ว คือกูไม่รับอะคนหนึ่งอะ
ตายพี่
มันมา
มันอย่างเงี้ย
แค่อะไร เดี๋ยวกูรู้เดี๋ยวกดไม่ได้ด้วยรอเลยมึงดูรอเลยมึงรอดูเลย
ไอ้ต้อมนี่ตัวแรปกูเลย
ไอ้เหี้ยหวังไว้เหี้ยหวังไว้
เริ่มอาการเดี๋ยวนี้
เฮ้ยใครได้ยิงเยอะที่กูเลยเนี่ย3 ดาวเนี่ยปอนมึงยิงนี่3 ดาวเนี่ย
ดูเหี้ยแตงโมดิ
โอ้ยหลังเข้าเพื่อนหน้ากูโต๊ะไปใครจะไปก็ไปกูเล่นแล้วกูเล่นเอง โอ้ยขับไปเถอะปอนขึ้นมาแล้วบอล
เล่นอยู่ตรงนั้นแหละพี่เดี๋ยวผมล็อกให้
ปอนเดินผ่านไอบิซ่าไอบิซ่าไอซ่าไอบิซ่าไอซ่า ไอหวังอยู่ไหนอะตาย ไอหวังตายนี่
ไอหวังตายแล้วผมฆ่าตายแล้ว ไอหวังได้กูสักตัวป่ะไอหวัง
โอ้ย
ตาย
แม็กยากูอยู่ไหนกูแม็กยาก่อนเฮโร่โล่สีโคตรเยอะ
กำลังไประวังไปกำลังไป
โอ้ยชื่ออะไรยิงกูบึ้ดตึ๊บเลยตอนนี้ตัวนึงมันยิงมาเกอร์กูมันยิงมาเกอร์กูเลยเปล่า
ตายหนึ่งไอ้เหี้ย
มันมีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึง
ตึ๊บพังเอาไว้
ตายอีกหนึ่งตายหมด
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยระวังระวังก๊อฟระวัง
เหี้ยมันมาตรงรู
เออเว้ยสองตัวเลย
แต่บอลนัดตู้ไม่เห็นป่ะบอล เออตายเออคนละนัดไอ้เหี้ย
เล่นชั้นล่างสุดเลยพี่
ไอ้ปอนออกมาจากรูหนูปอนเห็นป่ะออกมาจากรูหนูตัวนึง แต่หน้าเองอ่ะ
เหี้ยอะไร
ล็อกหนึ่งเนี่ย M1 อ่ะ
ยิงให้อยู่พี่
ทำไมมีเหรอวะ
มันหนีมันน่าจะเก็บ
ฮะ พี่ไม่เอาทนายลงมา เองไม่บอกพี่เว้ย
ล็อกสามแล้วไอ้ก๊อฟล็อกสามไอ้ก๊อฟ
ล็อกสามไหมฮะ
ล็อกสามตัวแล้วล็อกสี่ตัวล็อกสามล็อกสามตัวนึง ไอ้มึงกูยิงให้กูยิงให้ก๊อฟรอก๊อฟรอรอชาร์จรอชาร์จ
เจลลี่เต็มเลยนะเจลลี่ไม่มีใครเลยแทนเราอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
ไม่มีเลย อัดกันเองกันอ่ะ
ขึ้นมาแล้วนะชั้นสามขึ้นมาแล้วนะใครยืนตรงนั้นมันเซตพันอย่ายิงเฉยดิเหมือนลูกเหรอ
ไป
มารับมารับ
โดนเต็ม
ไอปอนยิงได้ไอปอนยิงได้ให้ปอนยิงไอปอนยิงได้ให้ปอนยิง
ไอ้เหี้ยไม่เราก็หล่อวะ
พี่ตัดให้พี่ตัดให้
นี่ มันสอง
เห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้เห็นแล้ว
โดนเต็มเลย มันเล่นเยลลี่ละเยลลี่แตกแล้วข้างล่างไม่มีแตก
ไปหายปอนถอยออกไปเลย
ถอยเข้ามาเลย
เดี๋ยวตู้ก่อน
ถอยแล้วยิงฟรีเอา
มีชั้นสามแล้วรอเลยรอเลยขึ้นนี่ฮะเอ้ยไอ้ก๊อฟตัววิ่งชาร์จมึงเหรออ๋อมึงไม่ไหวเวน
ไอ้เหี้ยกูโดนเคาะ
ใครเคาะมึงอะ
โอ้โห
วิ่งมาหา
ใช่เหรอ เห็นแล้วกูยิงให้กูยิงให้ยิงกระถาไอ้ตัวไหนยิงอะ
ว่า
เต้วิ่งมาเล่นโต๊ะเล่าดีกว่า
พี่ตก
เจ็บ ตาย โง่ เพื่อนเราไม่ใช่โดนเพื่อนเรา
ก็บอกเลยนะว่าตาย
ถ้าผมตายเดี๋ยวผมบอก
หน้าตู้สองนะหน้าตู้สองตัวนะพันรอผมยิงได้พัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายไม่ตายพี่อ่ะ
ไอ้นี่อยู่ดีมันทะลุมาทะลุ
กูมันไม่ตาย ไม่ตาย
ไอ้บอลลี่ขวาบอลลี่ขวาโดดแล้ว ตาย
ตาเจ็บยิงนะ
แดกข้าวมานะพวกมึงอ่ะไอ้โง่
ไอ้ความหวังเอาที่แม่งไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโง่จริงๆเลยเหี้ย ประกาศรับดิประกาศรับดิปอนประกาศรับดิ
เฮ้ย
อีกแล้ว ไอ้เดี๋ยวโดน SP ธรรมดายิงแตก
เอเดจี
ใช่ปะ
เอเดจีเอเดจี
เหี้ย SP ธรรมดายิงแตกไอ้สัตว์
ไป ตายแล้วไงอ่ะ แล้วไงต่อ ตาย โง่นะไอ้โง่ มีคนละนัดมึง โอ้โหอาวิท่าพูดที่อะไรวะเปิดไมค์กัน
เอ็งเล่นปืน
ไม่เป็นไรเอาเก็บไปเลย
เฉลยครับอย่าเอ๋ออย่าเอ๋อ
อะตอมหายแล้วอะตอมตีไม่แตกหายแล้ว
มึงเลิกพูดมากเลยพวกควายเหี้ย
โปปะ
ตอมครับอะตอม
ถ่ายรูปน้องหมี
อะตอมไปไหนหมดแล้วอะตอม
เหี้ยอะไรกะโหลกไอ้สัตว์
ไอ้อ้วนคอดำไม่มาโพสต์อีกอะ
ให้จะถ่ายให้มา
อยู่ไหนกัน
มานี่พี่
รู้จักน้องหมีไหมน้องหมีไหม
ใครอยู่เนี่ย
ถ่ายก่อนถ่ายสามคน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 ก่อน
เห็นพวกกูไม่พูดมากนะพวกมึงอ่ะอย่าปากดีไอ้สัตว์
ขอ
เห็นแล้ว
ปิง
ถ่ายรูปกัน ลงมาลงมา
ไหนยิงวะ
เยอะแล้ว
เมียมึงด่ากูพี่เหี้ย
โอ้เฮีย
ถ่ายรูปเลยถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว